สวัสดีครับพบกับผมสองภูผาพาลุยสวนนะครับผม อยู่กับบรรยากาศ ในสวนป่ายางนะครับผม ครับ เป็นคลองน้ำใส่ไก่นะครับผม ได้ถามพ่อเพิ่นแล้วแล้วนะครับผมว่า เป็นโคกหนองนาครับผม ระบบใส่ไก่ครับ มีมีคลองใส่ไก่นะครับผม ในสวนป่ายางนะครับ มีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับผม เลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงวัวพื้นบ้านนะครับผม บรรยากาศดีครับ เป็นสวนป่ายางนะครับ อยู่ทงไฮทงนานะครับ บรรยากาศดีเลยครับ ได้รับแสงแดด ยามเช้าครับ ยามเช้ายามเช้า ตอนสายนี่ แดดแจ่มเลยครับผม แดดแจ่มมากครับ บรรยากาศดีไรครับ สวนป่ายาง ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ ที่เขามารับชมทั้งช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม